นานๆทีจะอัปเดตโซเชียลให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อโป๊บธนวัฒน์วัฒนภูติ ที่ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรในโซเชียล ก็มักจะเรียกเสียงฮือฮาและกรี๊ดกราดจากแฟนๆ ได้เสมอค่ะ ล่าสุดหนุ่มโป๊บก็โพสต์ภาพขณะกำลังขับรถในลุคสบายๆ ผมปล่อยเซอร์แบบไม่ได้เซ็ตไว้หนวดไว้เคราเบาๆ เสริมด้วยแว่นตากันแดดสีดำที่ช่วยเพิ่มความกร้าวใจเข้าไปอีกขั้น แต่ที่ทำให้แฟนๆ ใจบางยิ่งกว่าลุคสุดเท่นี้ ก็คือแคปชั่นหยอดเบาๆ ที่อ่านแล้วใจละลายทันทีว่า ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออก คิดถึงพี่ก็ได้นะ งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ เลยค่ะ อย่างเช่น โอเคค่ะ ตรงๆ เลยแล้วกัน คิดถึงมาก มีละครหรือยังคะคุณพี่ เท่มากเลยค่ะ โคตรเท่เลยเจ้าค่ะ อะไร ลุควันนี้คือหล่อดุบ้านรวยมากค่ะ คิดถึงลุงนะคะ รับงานได้หรือยัง หนูลางานรอแล้วนะคะ นานๆมาทีแต่คุณภาพล้นเลยค่ะ ทั้งหนวดทั้งแคปชั่น ดีไปหมด คมมาก ไม่คิดถึงที่จะให้คิดถึงใครกันดีแล้วคะ เรียกว่าหายไปนานแค่ไหน ก็ยังทำให้แฟนๆ ใจสั่นได้เหมือนเดิมเลยค่ะคุณพี่โป๊ป